ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอ้วนน้อย งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาของอ้วนน้อยวันนี้ วิ่งรูด ศูนย์ กับ หนึ่ง ฟัน ศูนย์สอง เจาะ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์สาม หนึ่งหก หนึ่งแปด และ หนึ่งสาม ชุดสามตัว ศูนย์ ห้า หนึ่ง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ้วนน้อยบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ